ไปแล้วที่สองยังไม่ไปนะคะ โอ้โห
เกตที่สามเฉยเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ
แล้วแกจะไปเปื้อนให้มันโดนไฟทำไม เดี๋ยวเราก็ตายหรอกนี่จะบ้าเหรอ
โอเค เราอยู่ในด่าน Speed Race นะคะ วันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันอีกแล้ว มันมี map ใหม่มาวู้
ใช่บัตรไม่แมปไม่มา มันมีสมอปมาหวัดดีนะสมอ
อุ้ย นี่เราสามารถคุยกับสเมิร์ฟได้ด้วยนะคะ อืม แล้วก็แค่นี้แหละ คุยแค่นี้แหละ <laughs> เราเข้ามาอยู่ในบ้านของสเมิร์ฟนั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ย map เริ่มต้นตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบนึงนะ ต้องย้อนไปดูคลิปย้อนหลังของพี่เกดนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ โอเค เมื่อกี้เนี่ยพี่เกดแข่งไปแล้วหนึ่งรอบ ได้ที่สองด้วย วู้ฮู้ นี่ ที่สองนะคะ ได้เงินเท่าไหร่ ได้อะไรเท่าไหร่อยู่ข้างบนเลย สี่สิบ coin สามสิบ อี เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วเราก็เดินเล่นดูต่อดีกว่า วิอันนู้นบ้านใครอ่ะ อืม เป็นสูงๆนะคะ ลองเข้าไปดูสิ
จริงๆแล้วข้างในนี้มันไม่มีอะไรเลยนะเกต
นี่นี่ลองขึ้นไปดูข้างบน
ไม่มีอะไรเลย มันเป็นบ้านโง่ๆเฉยๆอะบ้านเห็ดโง่ๆอะ
ไปว่าเขา บ้านเขาอาจจะอลังการก็ได้นะ
ไม่มีหรอกจะไปเล็งต่อ
อุ๊ย อันนี้เป็นโหวตใช่ไหม หรือว่าอะไร อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสามเกตทำใจนะเกตต้องเข้าที่หนึ่งนะเกตต้องเข้าเกตไปนำเลยตอนนี้เรานำอยู่เรานำอยู่
ใช่เรานำอยู่ ยากเลยเนี่ย เฮ้ย
เตะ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 เลยเตะเลยเตะเลยเตะเลย
มีหัวใจให้เราสามดวง โอ้ยเหลือสองดวงแล้วอ่ะ
เกตต้องทำให้ได้นะบอกเกตก็ยังทำได้เลยอะเกตเกตต้องสู้ๆนะแม่เลยให้กำลังใจอยู่
กำลังใจ นี่มีคนได้ที่หนึ่งแล้วอ่ะ ที่สองก็มาแล้วนะคะ
ที่สามก็มาแล้วว้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราแค่ให้เราผ่านด่านนี้ไม่ตายก็พอแล้วเมื่อกี้แกทำยังไงว่าได้ที่สองเฉยเลยอะ
นั่นน่ะสิ อุ้ย อันนี้แมปใหม่ด้วยไม่เคยเล่นนะคะ มีแมปมาใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
ฮึบไปยังไงต่อเกตแล้วยังไงอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้วฮึบเรียบร้อยที่ห้าก็ยังดีฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห เรียบร้อยนะคะ มีคนผ่านแค่ หก คนเท่านั้นเองนะคะ มีคนวิ่งตามเกณฑ์มาหนึ่งคนชื่อ S Capper Caraman นะคะ ปะ งั้นเรารอดูด่านต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกัน
มาเลยมาเลยดันต่อไปจะเป็นยังไงเพื่อลิงไม่กลัวหรอก
จ้าจ้าพี่ลิงไม่กลัวนะคะหุยอันนู้นคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นเห็ดเรืองแสงนะคะ ลองไปดูดีกว่า
แล้วก็เป็นใบไม้ร่วงน่ารัก
ใบไม้ร่วงน่ารัก อ่า อันนี้เหมือนเราจะขอซื้อชีวิตเพิ่มจากสามชีวิตละมั้ง
อ๋อซื้อชีวิตเพิ่ม
อุ๊ย อันนี้คืออะไร พูดใหญ่เลย พูดใหญ่เลย เราไม่เอา เราไม่เอา
เราไม่ฟังโอ้ยไปแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางนั้นโอ้ยโอ้ยฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบเราไม่รีบเราไม่รีบเราต้องไปทางนี้เราตามเขาไปอึบอึบอึบเฮ้ยเกือบตายว้ายตายเลยเกต
<laughs> โอ้โหอันนี้ไม่เคยเล่นนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้เราไม่รีบ เราไม่รีบ อึ๊บ เราจะค่อยๆกระโดดไปนะคะ ที่หนึ่งได้หรือยัง
ไม่รู้
โอ้โห ยากมาก
เกตไปถึงว่าเกตทำไม่ได้หรอก
อือหือ นี่ให้กำลังใจใช่ไหม
ให้กำลังใจอยู่เนี่ยเกตทำไม่ได้หรอก
โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้มันแค่แค่วิ่งวิ่งไปปึ๊บ
ฮึบจ้ะฮึบอุ้ยอุ้ยฮึบจ้ะฮึบจ้ะเฮ้ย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 จะผ่านแล้วเฮ้ยไปแน่นะอาจจะทำได้ก็ได้เว้ยไปลิงบอกเลยเกตโอเคมากเกตโอเคมากเฮ้ยฟอร์มมาฟอร์มมาฟอร์มดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้โอ้โหที่หกที่หกก็ยังดีวู้ฮู้
<laughs> โอ้ยเกตเข้าเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะ ใช่แล้ว
อยากให้ได้ที่หนึ่งถึงสามเหมือนตอนแรกมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้อ่ะ โอเค ลองดูนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า
ต้องทำให้ได้มีโฆษณาอะไรก็ไม่รู้โผล่มาอย่าไปสนใจเราต้องเล่นเกมของเราให้ได้นะ
ได้ได้ได้เฮ้ยคนนี้เป็นทหารเลยเนาะ
สวัสดีทหาร สวัสดีนะทหาร
โอเค มาแล้ว โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> บายเราไม่ซื้อชีวิตเรา โอเค คราวนี้นะเกตว่าเกตจะต้องทำได้แล้วล่ะ เพราะว่าเกตจำเส้นทางพอได้แล้วนะคะ แล้วก็เราไม่รีบด้วยนะ
Let's go ไปเลย อุ้ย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 ฮึบเราไม่ซื้อชีวิตแล้วเราก็ต้องค่อยๆไปฮึบอืมอืมอืมระวังด้วยเกตกระโดดอย่ารีบอย่ารีบ
โอเค เกตก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะ
อุ้ยระวังนะเกตระวังอึบจึ๊บว้าดันไงวะพูดยังไม่ทันกัดกำเลยตายแล้วเกตลองไปทางอื่นดูมั่งไหมอย่าไปแต่ทางนี้อะ
ไม่ได้นะคะ เกตชินกับทางนี้แล้วนะคะ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือถนัดนั่นเอง อุ้ยที่หนึ่งได้แล้วอ่ะ เฮ้ยที่สองก็ได้แล้ว
เกตเอาอีกแล้วไปได้ได้เลยอ่ะที่สองก็ได้แล้วด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เราวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ยาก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 
ไม่ยากเหรอนี่ไงนี่ไงใกล้ถึงแล้วเกตสู้เขาสู้เขาว้าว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 ที่ห้าที่ห้าที่ห้าเมื่อกี้ที่หกเย้ฮ่าฮ่าอันดับมันขึ้นมาวู้วู้วู้
โอเค เดี๋ยวเราดูด่านต่อไปนะคะ ว่าเกจะเล่นเป็น ที่เท่าไหร่ อืม คนนี้เนี่ยไม่ยอมขยับเลยนะคะ ในด่านนี้ชื่อด่านว่า The Enchanted Forest นะคะ โอเค
สู้สู้เขาสู้เขาสู้สู้เขาสู้สู้
ใช่ เราจะต้องสู้ๆนะคะ เฮ้ย แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีแบบ ให้เราขึ้นไปเหยียบ เออเออนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค เราไปเล่นกันดีกว่า
ไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะ
เออ อันนี้เนี่ยเป็นเดินแล้วก็พื้นหายได้เนาะ
นี่ไงใจแล้วปืนหายได้วู้ฮู้
คล้ายๆกับอ่า ที เอ็น ที รีรันเนาะ พอพื้นมันหายได้นะคะ เราก็จะตายอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้ตายแค่ร่วงลงไปข้างล่าง
ใจใจเยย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 
โอ้ยอุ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 ้ยนี่นะคะ ร่วงลงไปแบบนี้แล้วก็เดินออกมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่นั่นเอง โอ้โห ไม่ยากไม่ยาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอดูด่านต่อไปดีกว่านะคะ
อ๋อฮะอ๋อฮะอันนี้มันด่านทะเลทรายด่านทะเลทรายไปเลยเกตเราไม่รีบเราไม่รีบแบบพวกนั้นเขาให้เขาไปกันก่อนเลยเราไม่รีบนั่นไงแล้วก็มีรองแต่คนสองคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮึบ
โอเค แล้วก็มาทางนี้นะคะ แล้วก็วิ่งยาว
วิ่งขึ้นไปข้างบนจู้วู้ โอ้โหอยากเกินบางทีมันก็อยากเกินไปสำหรับเกตไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เกตต้องทำได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีเหลืออยู่แค่สามคนเท่านั้น โอเค เกตที่สี่ก็ยังดีนะคะ
ที่สิก็ยังดีแต่ว่าเราไม่รีบใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เราไม่รีบ อึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ ฮึบ ที่หนึ่งไปแล้ว ที่สองยังไม่ไปนะคะ
โอ้โห เกตที่สามเฉยเลยอา อาแม่เล็งพอใจแล้วพอใจ <laughs>
เอ่อ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาแข่งกันนั่นเองนะคะ อยู่ตรงฝั่ง The The Enchanted Forest นะคะ ก็คือทางนี้ตรงฝั่งนี้เนาะ
อ้ายหลัดปักเลยเกต
โอเค เดี๋ยวรอดูหลุมต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
โอเคด่านต่อไปมาแล้วชื่อด่านอะไรวะอุ้ยทำไมเกตลงแมปไม่ไม่ไม่
ใจเย็นดิ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ฮึบ อุ๊ย อันนี้ไม่น่ายากเลยเนี่ย
ใช่ไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ต้องกระโดดกันได้ไหม เกตโดดให้มันเด้ๆมาเลยบอกแล้วว่าเกตกระโดดไม่ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกที
อืด อ่า โอเค ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ผ่านผ่านผ่าน
คือชุบ โอ้โห เกือบ โคตรไกลอ่ะพี่ลิง
ใช่มันไกล ได้เลย
โอ้ย มีแค่สองชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ยากมากเลยนะคะ ลองสเปกเต็ดเพื่อดูเพื่อนกันดีกว่า
อุ้ยคนนี้เก่งขอได้แต่บาตาโหย
โอ้ อ๋อ คนนี้เขาน่าจะซื้อชีวิตมาเพิ่มด้วยคิดว่า โอ้ เพราะด่านนี้มันยากพอสมควรเลย
เชียร์เขากันเถอะเขาเหมือนสเมิร์ฟสุดแล้วเนี่ยตัวเขาสีฟ้าด้วยอึ๊บเจ้าเขาได้เถอะ
เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอุ้ยอย่าอุ้ยอย่าอุ้ยอย่าฮึบ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ อู้ โคตรไกล ไกลมาก อืบอ่าโอเค
เราได้ที่หนึ่งแล้วแกเราได้ที่หนึ่งแล้วอึ๊บจะสู้เขาได้สู้เขา
โอ้ยเห็นเส้นชัยแล้วค่ะ End zone End zone
เอ็นซ่าโถ่ เสียดายจัง
<laughs> รออีก ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด่านใหม่
เสียดายอะเธอ ร้องไห้ เป็นแรงสงสารเลยจะผ่านอยู่แล้ว
นั่นนะสิ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเนาะ เสียดายมากๆเลยนะคะ อ่า อันนี้คือ โอ้ ผู้ชนะประจำเดือน โอ้
มาแล้วรอบสุดท้ายที่เราจะเล่นกันเอาอีกแหละ E N Enchanted Forest อีกแล้วไม่จับเลยไม่จับเลยสักการติดเดียวเก็ตตายตลอดเลย
อ่ะ ขออภัยด้วยนะพี่เล้งถ้าเกตตาย
ไปไปช้าๆไม่ต้องรีบจะวิ่งทำไมเรา
เอาก็มันวิ่งอ่ะ เกไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งอ่ะ ตัวมันวิ่งอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเยอะก่อนอยากก็ตายอีก
แล้วถ้าเกิดเกตผ่านนะ
เอ้ยนั่นไงบนไปทันขาดคำแล้วอีกเยอะเยอะเยอะ
ก็ให้กำลังใจกันสิ เกจะได้กระโดดได้ไง
ก็ได้แกโซ่เขาแกต้องโดดให้ได้นะ
ได้ โอเค จะพยายามนะคะ อู้ อู้ หูย เมื่อกี้ใจหายวืดวืดจริงๆ
ไปที่หนึ่งไปแล้วทำได้ไงวะแกยังไม่ถึงไหนเลยโอ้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 ย
อย่างน้อยนะคะ เราขอ เราขอที่สอง อ่ะ ที่สาม อ่ะ ตามโพนี้ไป ที่สามก็ยังดีนะคะ ไป
ว้ายที่สี่แน่เลยก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีว่าจะปะจะปะจะปะที่ห้าแล้ว
โอ้ ที่ห้านะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เพลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักเพลิงชอบเพลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับเพลิงเยอะๆด้วยครับวันนี้เพลิงไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมัว
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย